สภาพ หนึ่งวันของก่อนการเดินทาง ต้องไปส่งเจ้าบัวที่โรงแรม
นี่นะทุกคนอยู่รามอินทราซอย34นะ เนี่ยโรคคิดถึงพ่อแม่กำลังจะกำเริบแล้วนะ รู้ตัวว่ากำลังจะโดนทิ้งนะ กำเริบแล้วโรค โกลเด้นนะ มันฉลาดโกลเด้นนะ เอาขี้โชว์แม่งซะเลย
วันนี้เราเตรียมอะไรมามั่ง
บิดเลย เตรียม
ไม่ได้เตรียมไม่รู้
ไม่รู้ดิ เตรียมอาหารไง
ก็จะมีสมุ ดฉีดวัคซีน อันนี้บาร์ แล้วก็จะมีอาหารเม็ดและขนมของบัว เตรียมมา6 วัน
ไอ้ลูกหมาถูกทิ้ง
ไปเลยอยู่กับพี่เขาเลย
ไม่ยอมไปนะทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วรีบหนีเร็วรีบหนีเร็ว
บ๊ายบาย น่าสงสารนี่6 วันเจอกันลูก อุ้ยปีนใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ส่งหมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปซักผ้าต่อ ภารกิจเยอะวันนี้ก่อนวันจะไปเหนื่อยมาก อุ้ยทำไมแบตเหลือแค่นี้
เหลืออะไรเปิดค้างไว้อะสิ
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวันแรกของการเดินทางนะครับในรอบ3 ปีที่ ได้เที่ยว ต่างประเทศเป็นครั้งแรกกับทริปเวียดนามไปกันเลย แล้วเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาในเกตเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆเวียดนามนะ ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น คุณมี <laughs> ปกติไม่ต้องมีผลตรวจโควิด ไม่ต้องมี insurance ไม่ตรวจคุณถือตั๋วเข้าไปปุ๊บพาสปอร์ตหนึ่งเล่มจบ ง่ายมากเพื่อนๆแม่งจัดว่าแบบนะ จัดว่าเฟี้ยวเลยอ่ะ เนี่ยเปิดเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย
เฮ้ยห้ามติดคน ห้ามเห็นหน้าคน
ช็อปเปิดเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ แต่แบบผมถ่ายให้ดูมากไม่ได้ไงกฎหมายใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยว จะโดนข้อหาแบบว่า ติดถ่ายติดผู้อื่นนะเพื่อนๆ ทุกคนตอนนี้มันเปิดแบบ full steam ไปหมดแล้วนะทุกคน แบบเปิดหมดแล้วอะ ตอนนี้ประเทศไทยแบบเปิดประเทศแล้ววันนี้ผมเดินทางวันที่2นะ2มิถุนายนซึ่งคือแบบ ของไทยก็ยกเลิกอันนี้ไปแล้ว Thailand Pass สำหรับคนไทยอ่ะคือไม่ต้องกรอกเลย ก่อนกลับก็ไม่ต้องกรอกไม่ต้องกรอกอะไรเลยตอนนี้สบายมากชิล เข้าง่ายมากเพื่อนๆเวียดนามตอนนี้ตั๋วถูกด้วย เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะ เป็นไงบ้างครับ
หือ
เดิน
ฉันปวดตีนมากนะ
สุดแสนจะไกล
ฮะ
สุดแสนจะไกล แล้วนี่ถ้าสมมติว่า อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงเครื่องขึ้นแล้วได้คิดว่าทันไหม วิ่งแบบสุดชีวิตเลยพี่ชาย ใช่ไหม
เราอยู่ปากแล้วนะประตูแล้วนะ
เออ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ไม่ได้นอนครบ24 ชั่วโมงที่เรียบร้อยแล้วดูเบ้าดิ เบ้าลึกจัด คือทำงานเสร็จแล้วก็มาเลยนะทุกคน เหนื่อยมากง่วงอยากนอนแต่ขอไปนอนก่อน หาข้าวกินแล้วก็นอน เดี๋ยวไว้ขึ้นเครื่องตอนขึ้นเครื่องจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เครื่องก็ถือว่า ตรงเวลาอยู่นะเพื่อนๆ ออกเป๊ะอยู่เหมือนกัน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องไปที่เรียบร้อยนะ คือมันมีปัญหาหนึ่งเราจองแบบบุ๊กที่นั่งไป แต่ว่าสายการบินเขาปล่อยให้คนอื่นก่อนแต่เราจ่ายเงินไปแล้วนะ เราก็เลยได้อัปเกรดที่นั่ง มาเป็นแบบที่นั่งพรีเมียมด้านหน้านะทุกคน จะเที่ยวยังไงล่ะทีนี้ จะเที่ยวยังไงล่ะทีนี้ ฝนตก หิวข้าวโคตรหิวข้าวเลย หิวข้าวมากๆเลยตอนนี้เราก็ ซื้อซิมการ์ดเสร็จแล้วนะทุกคน ซิมการ์ดที่นี่เขาผมไม่รู้นะ ว่าเขามีแบบไหนแต่ของผมอะซื้อมาแบบเป็นแบบ1 เดือนอะทุกคน6 กิก โทรได้ประมาณแบบ วันละ25 นาทีอย่างเงี้ยทุกคน แต่ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะ ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ ถ้ามา มันชื่อว่าแอป B เพื่อนๆ B อันนี้ นี่ฮะ แอปเนี้ยมันถูกมากเพื่อนๆ มันถูกแบบ transportation มันถูกแบบถูกมากๆ อันนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู คือนี้ผมมาเซตแบบไปโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ อันนี้ดูใน Grab ก่อน แก๊ป190,000นะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆดูดิ ในแอป B 75,000อุ้ยมันเป็นแอปที่สวรรค์ประทานมาให้เพื่อนๆคนงบน้อยเที่ยวอย่างเรา ก็ต้องเลือก B สิครับรออะไรเดี๋ยวเราลองไปเรียกกันเลยแต่อันเนี้ยมันต้องเพื่อนๆต้องมีซิมก่อนนะพอมีซิมใช่ไหม มันจะได้เบอร์ของเขามาเอาแบบโทรได้ด้วยนะแล้วเพื่อนๆก็เซตไปเลยแล้วมันก็จะใช้ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองเรียกแล้วเดี๋ยวนี้แหละ นี่เพื่อนๆ ดู เรียกแล้ว ผมเรียกแล้วเพื่อนๆ หน้าตามันเหมือนแกร็บมากเลยนะ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ เราอยู่บน รถแหละ กำลังจะไปที่พักนะครับ ในแอปเรียก 75,000 แต่ว่า มีพนักงานของแอปเนี่ยเขาต่อรองให้เป็น 100,000 นะครับก็เข้าใจอ่ะเขามีที่จอดค่าที่จอดรถไง ก็ ประมาณ140 กว่าบาทแล้วไม่แน่ใจแต่ก็โอเค ได้อยู่ ไปถึงที่พักก่อนตอนนี้เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยทุกคน อยากไปหาอะไรกินเข้าที่พักหาอะไรกิน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ในลิฟต์นะทุกคนของโรงแรม ลิฟต์แม่งน่ากลัวมากผมคนเดียวยืนเต็มลิฟต์อะ อ้วนจัด
มันจะอ้วก
ดูลิฟต์ดิคน
เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีบฉัน
มันน่ากลัวมากเลยอะมันน่ากลัวมากเลยอะ อุ้ยห้องทางสามแพร่งไอ้เหี้ย มีผีปะเนี่ย แต่มีอ่างเหรอ แต่มีอ่างนะทุกคน เดี๋ยวออฟเด็กมาเอ็นทุกคนออฟเด็กมาเอ็น โอเคนะทุกคน คืน400,000 400,000มันก็ประมาณ400กว่าบาทประมาณนั้นก็โอเคทุกคน อุ้ย ดูดิ หน้าต่างล็อกไม่ได้ทุกคน ไอ้สัสเอ้ยใช่หรือปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ไปหาอะไรทานก่อนนะครับทุกคน มาซาด
กำลังจะออกไปหาอะไรกินกันนะคะ
หิวมากเลย เฮ้ยเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเดินผ่านใช่ปะ มันเจอทุเรียนเว้ย
ระวังท่อ
เขาขายเป็นกิโลกิโลละ 130,000 50,000มันจะตกประมาณ100นิดๆถือว่าถูกนะ เรากินทุเรียนในราคา100นิดๆอ่ะเพื่อนๆถือว่าใช้ได้เลยกลิ่นหอมมากน่าจะทุเรียนหมอนนั่นแหละ โอ้แล้วดูมันดิแล้วดูมันดิแล้วดูมันดิ เอาร่มไปกลางคนเดียวเลย No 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 เอามามามา เฮ้ยอะไร อีชิ
น้อยหน่า น้อยหน่า ไปไหวกลัวน้อยหน่า อาหารมื้อแรก
มื้อแรก
มื้อแรกของเรา กับเฝอ
เอาช้อนนะ
ร้านคุณป้า
ทุกคนครับ มีสิ่งเซอร์ไพรส์ผมอีกอย่างหนึ่งนะ เงาเงาอะเนาะก็อยากจะแบบเปิดทีวีดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ดูดิ เวียดเล่นกูแล้วเวียดเล่นกูแล้ว